สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมา เขาเรียกว่าแบ่งปันความรู้ของตัวเองแล้วกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าความรู้นั้นมันตรงกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ เราจะมาแบ่งปันความรู้เรื่องพระเจ้าไม่ได้สร้างทุกสิ่งนะคะ เราจะขอบอกก่อนว่าเราเป็นคนไทย และก็นับถือศาสนาพุทธ ตามพ่อแม่ ตามครอบครัว ตามกลุ่ม ตามประเทศนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ศึกษาแค่ศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ขี้สงสัย <laughs> เป็นคนที่สงสัย สงสัยอะไรแล้วก็จะไปเรียนนะคะ เราก็เรียนมาหลายอย่าง แต่ยังไม่ได้เรียนทางอิสลามนะคะ เราเรียนพุทธ เราเรียนธรรมะ เรียนอนุตตรธรรม เราไม่ได้เรียนคริสต์นะ แต่เราอ่านหนังสือคริสต์เล่มหนึ่ง มีพี่ที่ทำงานที่รักคนหนึ่งนะคะ เอาหนังสือคัมภีร์คริสต์มาให้เล่มหนึ่ง เป็นเล่มที่หนา หนา เล่มเล็กๆนะคะ ก็หนาหน่อยหนึ่ง ก็หนา ก็ไม่ใหญ่ แต่ไม่เล็ก แต่ปานกลางแล้วก็หนา ซึ่งเราเป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือมาก <laughs> แต่ว่าที่เราอ่านเพราะเราอยากรู้ เราอยากรู้เรื่องต่างๆ ที่เราอยากรู้แบบเราสงสัยเกี่ยวกับจิตวิทยา เกี่ยวกับความจริงนะคะ แล้วทีนี้พี่ที่รักที่ทำงาน ที่เคยทำงานด้วยกัน ก็เอาคัมภีร์ เอาหนังสือคริสต์มาให้เล่มหนึ่ง บอกอ่าน อ่านนะ อ่านให้จบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็พอดีไปปฏิบัติธรรมด้วยกันด้วยนะคะ ไปฟังธรรมด้วยกันด้วย ก็เลยโอเค <laughs> รับปาก รับปากนะคะ เราเรียนทุกอย่าง เราฟังทุกครู เราฟังทุกพระอาจารย์ เราฟังทุกโค้ชนะคะ ทุกโค้ชเกี่ยวกับจิตวิทยา เราไม่เคยเข้า NLP แต่เราเคยโคชชิ่ง <laughs> ครั้งเดียว ครั้งเดียวแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ก็เหมือนตื่น แต่ยังไม่เข้าใจ ใช่ไหมคะ ทีนี้ เราฟังทุกอาจารย์ใน YouTube ฟังทุกคน ไม่ใช่ทุกหรอก เกือบทุกคนที่เรารู้จัก ที่เราไม่รู้จักแล้วมีคนส่งมา เราก็ฟังทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็คัมภีร์ในทางคริสต์ เราอ่านเล่มเดียว เล่มเท่า ขอยก นี่ไง อันนี้เท่านี้นะคะ นี่ความหนา ความหนา ประมาณนี้ ความใหญ่ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ไม่ใหญ่ ไม่เล็กเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ เราอ่านครั้งเดียวนานมาก เพราะเป็นคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ อ่านครั้งเดียวนานมากและอ่านจบ เราไม่สามารถรู้ทุกข้อความ เข้าใจทุกข้อความในหนังสือนั้น เพราะว่ามันเป็นภาษาทางคริสต์นะคะ แต่เราก็อ่าน แล้วมันก็มีคำหลายคำที่เราจำได้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เอามาแปลให้ตรงกับความเข้าใจของตัวเองในทางพุทธ ทีนี้ทำไมเราถึงบอกว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างทุกอย่างนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกัน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นเพราะคนทำขึ้นมา ใช่ไหมคะ แต่จักรวาลและโลกนี้ จักรวาลและโลกนี้ มันต้องมีคนสร้างใช่ไหมคะ ถึงเราเป็นคนพุทธ แต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นมา เพราะมีสิ่งสร้าง ซึ่งสิ่งนั้นในทางคริสเตียนเขาก็จะเรียกว่าพระเจ้า ถ้าในทางพุทธเขาจะเรียกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติคือผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างโลก สร้างจักรวาล สร้างทุกอย่าง เอาเป็นว่าเราเป็นชาวพุทธแต่เคารพในการสร้างก็แล้วกัน ในความจริง เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่มีโลก ไม่มีจักรวาล ไม่มีสิ่งใด เราจะปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นเราขอเรียกชื่อผู้สร้างด้วยความเคารพนะคะ ก็คือ พระผู้สร้างก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นผู้สร้าง สร้างโลก สร้างจักรวาล สร้างสิ่งต่างๆ ถึงเราเป็นชาวพุทธ แต่เราขอเรียกธรรมชาติที่สร้างนั้นว่า พระผู้สร้างนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเลยไปแล้วเราพูดช้าด้วย มันต้องกลั่นกรองนะคะ ทีนี้ ผู้สร้างนี้นะคะสร้างอะไรบ้างนะคะ พระผู้สร้าง สร้างอะไรบ้าง สร้างโลก สร้างจักรวาลขึ้นมา แบบนั้น แบบที่เป็นอยู่แล้ว แต่ผู้สร้างไม่ได้สร้างทุกสิ่งนะคะ ใช่ ผู้สร้างสร้างเรา สร้างสรรพสัตว์ สร้างธรรมชาติ แต่ผู้สร้างไม่ได้สร้างทุกสิ่ง สมมุติในคัมภีร์พุทธ เอ้ย ในคัมภีร์คริสต์นะคะ บอกว่าผู้สร้างสร้างมนุษย์ ก็ใช่ ถ้าผู้สร้างนั้นคือธรรมชาติแล้วได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้ว บอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ และมนุษย์คู่แรกคืออาดัมกับอีฟใช่ไหม อาดัมกับอีฟ พระเจ้าสร้างอาดัมกับอีฟขึ้นมา แต่อาดัมกับอีฟเป็นคนสร้างตัวตนขึ้นมา อาดัมกับอีฟไปกินผลไม้รู้ ใช่ไหม ก็เลยเห็นตัวเอง เห็นรูปร่าง เห็นตัวตนขึ้นมา พระเจ้าไม่ได้สร้าง แต่อาดัมกับอีฟไปกินผลไม้ด้วยความอยากรู้ อยากรู้ พอรู้ขึ้นมา พอเห็นตัวตนขึ้นมา แต่ไม่เห็นพระเจ้าแล้ว พระเจ้าไม่ได้สร้างตัวตนขึ้นมา แต่เป็นอาดัมกับอีฟสร้างใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็ต่อเนื่อง พระเจ้าไม่ได้สร้าง เมื่ออาดัมกับอีฟมีร่างกายมีตัวตนแล้วต้องสร้างลูก สร้างลูกด้วยกัน พระเจ้าไม่ได้สร้างลูกนะคะ อาดัมกับอีฟสร้างแล้วก็กลายเป็นคนแผ่ขยายไป แผ่ขยายไปทั่วโลกนะคะ พระเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์จริงนะคะ ผู้สร้างเป็นผู้สร้างมนุษย์จริง แต่การแผ่ขยาย คือมนุษย์แผ่ขยายนะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้ใครจะเข้าใจไหม แต่จะพูดตามความเข้าใจตัวเองนะ ทีนี้ ผู้สร้างนี้สร้างขึ้นมาเปล่าๆ สร้างโลกนี้ สร้างโลกนี้ สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาเปล่าๆ น้ำก็เป็นน้ำอยู่อย่างนั้น ฟ้าก็เป็นฟ้าอยู่อย่างนั้น ผืนดินก็เป็นผืนดินอยู่อย่างนั้น ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้อยู่อย่างนั้น แต่ตอนเนี้ย ผู้สร้างเนี่ย ไม่ได้สร้างความสุข และไม่ได้สร้างความทุกข์ให้เรา แต่เราเมื่อกินผลไม้รู้แล้ว เราก็รู้สึก ร้อน เย็น อุ่น หนาว เอง เราสร้างเอง เพราะผู้สร้างสร้างเรา แต่เรากลับสร้างตัวตนขึ้นมาก็เลยรู้สึก ร้อนเย็นอุ่นหนาว มีความรู้สึกขึ้นมา ทีนี้รู้สึกอะไร อันนี้คือทางกายใช่ไหมคะ ร้อนเย็นอุ่นหนาวแข็งนุ่ม อะไรอย่างนี้ทางกายรู้สึก และยังรู้สึกทางใจอีก รู้สึกทางใจมีรัก มีชอบ มีเกลียด มีชัง มีพอใจ ไม่พอใจขึ้นมา อันนี้พระเจ้าไม่ได้สร้าง พระเจ้าสร้างเฉยๆ แต่ไม่ได้สร้างให้เรารู้สึก แต่เราไป แต่คน แต่มนุษย์ไปสร้างความรู้สึก แล้วทีนี้ ในโลกนี้ ที่เราเห็นสวยงามและก็ไม่สวยงาม สิ่งที่สวยงามงดงาม ในรูปแบบต่างๆ สิ่งที่อลังการต่างๆ อลังการงานสร้างต่างๆ เกิดมาจากฝีมือมนุษย์ที่สร้างได้งดงามวิจิตรพิสดาร ไม่ว่าเป็นศิลปะ ประติมากรรม อะไรก็ตาม สวนดอกไม้ที่อลังการยิ่งใหญ่สวยงามนั้นก็มนุษย์สร้าง และก็ ความที่ไม่งดงาม สิ่งเลวร้ายต่างๆ ทั้งหลาย ทั้งหมด สิ่งที่น่าเกลียดที่สุด น่ากลัวที่สุดก็มนุษย์สร้าง ไม่ใช่พระผู้สร้างสร้างนะคะ และก็ความดีและความชั่วในจิตใจของเรา มันเกิดมาจากเรา ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่พระผู้สร้างสร้างนะคะ พระผู้สร้างสร้างเรามาสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่เราต่างหากที่หลงความรู้ หลงรู้ แล้วก็ไปสร้าง สร้างทุกอย่าง สร้างทั้งหมดนะคะ สร้างในความรู้ ในความรู้ที่รู้ ที่รับรู้ แล้วก็สร้าง ความงดงามที่สุดและก็ความเสื่อมทรามที่สุด ไม่ใช่พระเจ้าสร้าง แต่เป็นมนุษย์สร้างนะคะ อย่าโทษพระเจ้า ในคลิปนี้นะคะ ก็อยากบอกให้คนที่เป็นชาวคริสต์นะคะ อย่าได้ไปรังเกียจหรือต่อว่าชาวพุทธที่ไม่ยอมรับพระเจ้านะคะ พระเจ้าในภาษาชาวพุทธก็มีนะคะ พระเจ้าในคำนั้นไม่ใช่คำว่าพระเจ้า แต่เป็นคำว่า พระธรรมอันสูงสุด คือสัจธรรม คือความจริง ความจริงที่มีอยู่แล้วในทุกอณู ในทุกอย่าง ในทุกอะตอม <laughs> ในทุกอณูนะคะ คือความจริงทั้งหมดทั้งมวลในโลกในจักรวาลนี้ ที่ชาวพุทธเคารพอยู่ ที่เขาเคารพอยู่ เขาเคารพในพระธรรม พระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแล้วนะคะ ทุกคนเคารพอยู่แล้ว อย่าไปต่อว่า อย่าไปตัดสินคนที่ไม่เคารพพระเจ้า เพราะเขาเคารพอยู่แล้วนะคะ ส่วนชาวพุทธก็อย่าไปต่อว่าหรือไปตัดสินชาวคริสต์ที่เคารพพระเจ้านะคะ ถ้าพระเจ้านั้นคือความจริง คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความจริงคือสัจธรรมนะคะ ถ้าเขาเรียกพระเจ้าว่าสัจธรรม ถ้าเขาเรียกสัจธรรมว่าพระเจ้า มันก็ไม่แตกต่างกัน ดังนั้น ถ้าเขาเคารพในสัจธรรม ที่แปลเป็นภาษาคริสต์ก็คือพระเจ้าแล้ว เราก็ต่อว่าเขาไม่ได้ เพราะเขากำลังเคารพในสิ่งที่เป็นความจริงนะคะ ชาวคริสต์ก็เหมือนกัน เราก็ต่อว่าชาวพุทธไม่ได้ เพราะเขาเคารพในสัจธรรมในสิ่งที่เป็นความจริงนะคะ ดังนั้น เรากำลังไม่เข้าใจ ทั้งทุกคนกำลังไม่เข้าใจในภาษา ทุกคนไม่เข้าใจในภาษาเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยตัดสินกันนะคะ แล้วทีนี้เราบอกว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น หลายสิ่งหลายอย่างนั้น เราสร้างเองนะคะ แล้วอย่าไปโทษพระเจ้า อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น ความสุขและความทุกข์ พระเจ้าไม่ได้สร้างให้เรา พระเจ้าเพียงให้สิ่งที่เรารู้เข้ามารู้ในจิตในใจเราแล้ว อยู่ที่เราจะเลือกเท่านั้นเอง พระเจ้าสร้างมาจริง ความสุขความทุกข์ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรา มันเกี่ยวตรงไหน เกี่ยวที่เราเลือก นี่คำนี้นะ คำที่บอกว่า คำที่ชาวพุทธบอกว่า เราทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น เราทำดีเราก็ได้ดีในจิตในใจเรา เราทำไม่ดีเราก็ได้ความทุกข์ในจิตในใจเรา เราสร้างเหตุไหนเราก็ได้เหตุนั้น นี่เป็นคำชาวพุทธนะคะ แล้วคำของชาวคริสต์ที่เหมือนกับคำนี้คืออะไร เธอจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเลือก เมื่อเธอเลือกสิ่งไหน เธอจะได้รับสิ่งนั้น ถ้าเธอเลือกทำสิ่งที่ดี เธอก็จะได้รับสิ่งที่ดี ถ้าเธอเลือกสิ่งที่ไม่ดี เธอก็จะได้รับสิ่งนั้น คำเดียวกันเลยนะคะ คำเดียวกันเลย ดังนั้นที่ชาวพุทธบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำที่เราสร้าง เราถึงได้รับผลนั้น เหมือนกันเลยคำพูดของคริสต์ก็เหมือนกัน เธอจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเลือก เธอเลือกพูดอะไร เธอเลือกคิดอะไร เธอเลือกปฏิบัติยังไง เธอเลือกทำยังไง เธอจะได้รับสิ่งที่เธอเลือก ถูกไหม ดังนั้นความหมายนี้ตรงกัน อะไรที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าส่งให้ แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างและเลือกเองนะคะ พระเจ้าไม่ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างก็ใช่นะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้มาจากมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่น เมื่อคนเกิดขึ้นมาแล้ว คนก็มีวิวัฒนาการตัวเอง วิวัฒนาการชีวิต พัฒนาชีวิต พัฒนาวิวัฒนาการมา จนสามารถสร้างบ้าน สร้างเรือน สร้างที่อยู่อาศัย สร้างเครื่องนุ่งห่ม สร้างทุกอย่างที่เราเห็น เห็นไหม สร้างตึกรางบ้านช่อง สร้างรถไฟฟ้า สร้างรถไฟ สร้างรถ สร้างจักรยาน สร้าง ทุกอย่างเนี้ย มันเป็นฝีมือของมนุษย์ ของคน โอ้ 20 นาทีแล้ว อ่ะ ยาว <laughs> ก็ยาวนะคะ ไม่รู้จะยาวไปถึงไหน แต่ก็ยาวนะคะ ทีนี้ เห็นไหม ลืมเลย <laughs> ตลกนะคะ พระเจ้า ไม่ได้สร้างสวนดอกไม้นะคะ ที่สวยๆ ที่เราไปถ่ายรูปเซลฟี่กัน มนุษย์สร้างนะคะ สิ่งที่สวยงามที่สุดก็มนุษย์สร้าง สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็มนุษย์สร้าง พระเจ้าไม่ได้สร้างอาวุธทำลายล้างโลกนี้ มนุษย์สร้างนะคะ มนุษย์เป็นคนสร้าง เธอจะได้รับในสิ่งที่เธอเลือก เนี่ย ทางพุทธบอกว่าทุกอย่างมีเหตุจึงมีผล เราสร้างเหตุเราจึงได้รับผลนี้ พระเจ้าไม่ได้สร้างสิ่งมาทำลายล้างเรา โลกนี้ มนุษย์กำลังทำลายล้างกันและกัน แต่ก็มีมนุษย์อีกนั่นแหละ ที่สร้างสรรค์กันและกันนะคะ เอาจะยาวกว่านี้อีกละ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันเยอะมาก มันเยอะมากความรู้ตอนนี้ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคะ แต่ขอบอกว่า ทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ขอบอกไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทำร้ายเรานะคะ แต่เราทำร้ายตัวเอง ชาวพุทธก็เหมือนกัน ไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายเรานะคะ เราทำร้ายตัวเอง ถ้าเราอยากสร้างสรรค์ตัวเองก็เราอีกนั่นแหละนะคะ ทุกอย่างมันก็กลับมาที่เดิมอีกแล้วที่เรานะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พูดผิดพูดตกพูดภาษาอะไรผิดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ หากใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าจะมาขยายในคอมเมนต์ที่ใครคอมเมนต์มา ถ้าขยายได้จะขยายนะคะ ถ้าขยายไม่ได้ก็ <laughs> แล้วไปนะคะ ก็ผ่านไป ขอให้ทุกคนมีความสุขในจิตในใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตในทุกๆวันนะคะ ถ้าทุกคนเห็นตัวเองแล้วนะคะ ทุกคนจะคิดถึงคนอื่น จะอยากบอก <laughs> อยากบอกว่าคุณกลับมาเห็นตัวเองเถอะ อย่างนี้นะคะ <laughs> ก็เลยต้องมาทำคลิปนะคะ แบบนี้ ที่จริงไม่อยากออกมานะคะ แต่พอดีด้วยความรู้เต็มไปหมด แล้วก็ไปดูคลิปหลายๆคนนะคะ นึกว่าตัวเองเป็นคนเดียว ไปดูคลิปหลายๆคนแล้วทุกคำพูดเขามันตรงกับที่เราเป็น ก็เลย เอ้ย เราไม่ได้เป็นคนเดียวนี่นา อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมีผู้ยืนยัน พอมีผู้ยืนยันก็เลยต้องออกมานะคะ เพราะว่าเผื่อมันเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่ทำคลิปมา งั้นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน มีความสุขในจิตในใจนะคะ ขอบคุณค่ะ